สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้ก็หล่อกันยาวไปครับ เพราะว่าเป็นอะตอมที่ส่งมาให้รีวิวจาก GeekVape นะครับโดยได้รับความกรุณาจากพี่ที่ช่อง hi_jk นะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นอะตอมที่ผมรอเลย เพราะว่าปกติแล้ว ผมปลื้มเจ้าตัวนี้อยู่แล้วครับ Tsunami 24 Glass Window นะครับ ส่วนตัวที่จะมาให้ดูกันวันนี้คือ Tsunami 24 Plus RDA นะครับ เรียกกันสั้นๆว่า Tsunami 24 Plus นะครับ ก็เป็นอะตอมหยดสูบนะครับ เขาจะมาแบบนี้นะครับ มีฝาปิด มันรอยเยอะนิดนึงนะครับ พอดีถอดล้างอะไรเรียบร้อยแล้วมาดูที่กล่องกันก่อนนะครับ เขาก็จะบอกว่าโอเค คือมี juice capacity หรือว่าเก็บน้ำยาได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราใส่สำลีได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ย สามารถใช้ได้ทั้งคอยเดี่ยวแล้วก็คอยคู่นะครับ แล้วก็เขาจะมีขั้วบวกสำหรับ Squonk MOD นะครับ อันนี้ผมไม่ขอรื้อให้ดูนะครับ เคยรื้อแล้วในคลิป Tsunami 24 Glass Window นะครับ กากมากครับ คลิปนั้น ยังไง อย่าไปดูมันครับ ดูอันนี้ละกันครับ อันนั้นถ้าใครอยากรู้ว่ารื้อยังไงไปดูคลิปนั้นนะครับ คลิปนี้ถือเป็นคลิปกู้หน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ โอเค อันสุดท้ายคือ various drip tip นะครับ หมายความว่าเขามี drip tip มาให้หลากหลาย ผมมองว่าเจ้าตัวนี้เป็นอะตอมที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ในราคาประมาณนี้เนี่ย วัสดุงานประกอบการให้ของมาในกล่องเนี่ย แล้วก็สามารถปรับรูลมได้คือเราสามารถใช้ ดริปทิปเนี่ยให้สัมพันธ์กับรูลมได้นะครับ ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก โอเคนะครับ ในกล่องก็จะมาอย่างนี้นะครับ มีอะตอมเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหน้าดูกันไปแล้ว ด้านหลังก็จะบอกนะครับ material นะครับว่าวัสดุที่ใช้ทำฉนวนเนี่ย เป็น made in USA นะครับ มาจาก made in USA นะครับ แล้วก็โอเคนอกนั้นน่าจะเหมือนเดิมครับโดยรวมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็การจะขูดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปเช็คว่าแท้ไม่แท้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันบ้างครับว่าด้านในกล่องให้อะไรกันมาบ้าง ก็จะมี ดริปทิป ผมทดลองแล้วนะครับ เหมือนเดิมกับ Tsunami 24 Glass Window เลยครับ เหมือนกันเด๊ะเลยครับ ตัวนี้เป็นเดรินนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ ให้ดูครับ เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น O-ring นะครับ คือถ้าเป็นตัวเก่าตัวนี้จะมี เขาจะว่ามี2สีนะครับ คือสีสเตนเลส เหมือนกับตัวเก่านะครับ แล้วก็สีดำนะครับ แต่ตัวเก่าเนี่ยในกล่องเขาจะนั่งมาแบบนี้เลย ในกล่องจะเป็น คือใส่ดริปทิปตัวที่สอบเนี่ยครับ ที่จะลู่ๆมาเนี่ย นั่งมาอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวใหม่จะ ในกล่องจะเป็นดริปทิปที่แบบเท่ากันนะครับ wide bore นั่งมานะครับ โอเค เดรินตัวนี้ก็จะมี O-ring 2ตัวนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปเที่ยวนี้ที่ผมสังเกต จากกล่องเนี่ยนะครับ คือ เจ้าตัวนี้ครับ ให้เป็นประแจ L มานะครับหกเหลี่ยม ทุกทีเราจะได้กันแบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงให้เป็นตัวนี้มานะครับ โอเค แล้วก็ ถุง spare ก็จะมีเหมือน เที่ยวที่แล้วเลยครับ 510 อะแดปเตอร์นะครับ ตัวแปลง drip tip 510 O-ring 3 ตัว O-ring เล็ก 2 ตัว แล้วก็น็อตเสา 4 ตัว แล้วก็มี เจ้าตัวนี้แหละครับ ขั้วบวกสำหรับ Squonk MOD Squonk MOD ก็คือ mod ที่เราใส่ขวดเติมน้ำยาด้านล่าง แล้วก็บีบขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ โอเค มาดูตัวอะตอมแล้วกันนะครับ คือถ้าเราใส่ไอ้เจ้า squonk pin เมื่อกี้เนี่ย ก็จะสามารถเติมน้ำยาจากด้านล่างจาก pin แล้วก็ขึ้นมาด้านนี้นะครับ โดยรวมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขนาดก่อนแล้วกันครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ถึงดี โดยประมาณนะครับ ประมาณ 24 มิลนะครับอะตอมประมาณ ขนาดประมาณ 24 มิล ถึง top cap ประมาณ 29 นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ 38 39 โดยประมาณนะครับ รวม ดริปทิปนะครับ โอเค จะบอกว่า อะไรไม่ว่าจะเป็น top cap เป็น drip tip อะไรพวกนี้ใช้ด้วยกันกับ Tsunami 24 Glass Window ได้หมดเลยนะครับ แต่ plus ของเขาคือ plus อะไร มาดูกันครับ ให้ดูโดยรอบก่อนนะครับ ที่ top cap ก็จะมี รูลมมาให้ 3 รูนะครับ คู่นี้นะครับใช้สำหรับ การใช้รูคอยคู่นะครับส่วนตัวนี้จะเอาไว้ใช้กับคอยเดี่ยวนะครับ ด้านล่างมาลักษณะนี้นะครับ ก็จะเขียน Design and Manufacturer by GeekVape Serial Number นะครับแล้วก็ Tsunami 24 Plus แล้วก็ลายเซ็นใครสักคนหนึ่ง คือถ้าเป็นรุ่นก่อนจะไม่มีเขียนนะครับว่า เป็น Tsunami 24 หรืออะไรจะมีแค่นี้นะครับรุ่นก่อน พินอะไรเหมือนเดิมนะครับปรับได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ผมถอดด้านในให้ดูนะครับ ขอหมุนแป๊บ ด้านใน 22 นะครับตรงส่วนเด็กนะครับ แต่จะสังเกตว่า ตรงนี้จะไม่เท่ากันนะครับจะไม่ได้เสมอนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทำไม ด้านล่างสุดจะเป็น หนาขึ้นมาอีกนิดนะครับ ผมขอที่วางดีกว่า โอ้ย โอเคหนาขึ้นมาอีกนิดนะครับส่วนด้านเล็กเนี่ยจะประมาณ22มิลนะครับ เป๊ะครับ ส่วนที่ plus ขึ้นมาของเขาเนี่ย ผมหมุนเจ้าตัวเก่าให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามัน plus ยังไง เป็นอะตอมที่ผมรอเลยนะครับ ให้ดูความแตกต่างครับ อันนี้ Tsunami 24 Glass Window นะครับอันนี้ Tsunami 24 Plus นะครับ สังเกตตำแหน่งของรูลมนะครับ รูลมนี่ผมยังไม่ได้เช็คเลยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ โอเค แกน 35 นะครับ แกนพันลวด35 ของ Coil Master หรือว่า 3.5 น่าจะประมาณนั้นนะครับยัดไม่ได้แต่ว่าพอดีพอดีครับ โอเค2รูเท่าเดิมนะครับ รูลมด้านล่างมาออกตรงนี้นะครับ น่าจะชัดอยู่นะครับ สังเกตตำแหน่งของรูลมนะครับขั้นแรกเลยนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าการย้ายตำแหน่งของรูลมให้มาชิดขอบเด็กเนี่ย จะมีผลกับตอนที่เราหยดน้ำยานะครับ มีผลกับการหยดน้ำยายังไง คือ ตอนที่เราโมคอยสมมุติคอยเราเสมอแนวประมาณนี้ใช่ไหมครับ โอ้ยฐานผมก็ไม่ค่อยจะเท่ากันเลย คือถ้าเราหยดน้ำยาลงไปเนี่ย น้ำยาก็จะ ลงมาที่ รูลม ดังนั้นการที่เขาย้ายรูลมออกมาด้านข้างเนี่ย ทางด้านขอบเด็กเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถหยดน้ำยาได้ง่ายขึ้นโดยไม่ โอกาสที่จะลงรูลมจางๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปมากนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็ สังเกตเสานะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ มีคราบนิดนึงนะครับ ผมเอาลิปมันชโลมไว้ทาไว้นะครับ ดูความกว้างของเสาตัวใหม่ครับ กว้างกว่ายับเลยนะครับ ผมเทียบละตัวเนี้ย ช่วงเสาเท่ากับ Avocado 24 Bottom Airflow นะครับ แล้วก็เป็นเสาแบบ Velocity แบบใหม่ ก็คือเป็นเสาลอยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามุมจะเห็นแค่ไหนนะครับ คือตรงนี้ไม่ได้เป็นฐานเหมือนเดิมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ คือมันทะลุได้เลย เป็นเสาลอยทั้งสองด้านนะครับ Rip Tipper เขาลองแล้วนะครับ กับ Griffin 25 plus เขาลองบีบลองอะไรแล้วก็ความแข็งแรงก็มีนะครับ แต่ว่า คือเราก็ไม่ต้องลองมากแล้วกันครับ ใช้ตามปกติน่าจะชีวิตดีกว่านะครับ ตรงนี้แหละครับที่เขาบอกว่าจะทำให้เราสามารถ ใส่สำลีได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูแอ่งสิครับ เนื่องจากพื้นที่ เจ้า Tsunami 24 Glass Window ตัวเดิมเนี่ย เราเสียพื้นที่กับเสา แล้วก็ตรงขอบเด็กนี้ไปนะครับ แต่ตรงนี้ มันเป็นพื้นที่เสานี่นิดเดียวเองเล็กมาก ดังนั้น ส่งผลทำให้การจุน้ำยาของแอ่งน้ำยาเขาเนี่ย เยอะขึ้นจริงๆครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ดู หน้าตาก็พอรู้แล้วครับ อันนี้เสาขั้วบวกนะครับ มีฉนวนล้อมนะครับ อันนี้เสาขั้วลบนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ โอเค เช่นกันครับ ด้านนี้เป็นเสาขั้วบวกนะครับ มีฉนวนล้อมหมดนะครับ นอกนั้นเป็นเสาขั้วลบนะครับ เปรียบเทียบให้ดูช็อตต่อช็อตเลยแล้วกันนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าตรงคำว่าสึนามิก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมได้มาเป็นสีดำเจ้าตัวใหม่เนี่ยนะครับ เจ้าตัวเก่าผมเป็นสีสเตนเลสนะครับ ดังนั้นไม่แน่ใจในเรื่องแบบพวกเลเซอร์อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะทำมาเหมือนกันไหม แต่ดูงานตรงนี้นะครับ ผมว่าตัวเก่าเนี่ย ตอนแรกคิดว่าตัวเก่ามันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้จะเห็นชัดแค่ไหนนะครับ ตัวใหม่เรียบร้อยกว่าครับ ตรงช่องรูลมอะไรนี่แบบ เนียนกริบครับ สไตล์ GeekVape ครับ กลายเป็นว่าเขาพัฒนาดีขึ้นจริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะหาซื้อนะครับ ผมเชียร์สุดฤทธิ์เลยครับ แล้วก็ผมไปลองมากับเจ้าCompetition Glass Cap นะครับ ของ Trinity Glass Tank ที่เอาไว้ใช้กับ Tsunami 24 คือปกติผมใช้กับเจ้า Tsunami 24 Glass Window แล้วผมลองเสียบกับเจ้าตัวนี้ละ Tsunami 24 Plus เสียบด้วยกันได้ครับ ดังนั้นมันเป็นข้อดีมากๆเลยครับ คืออะไหล่ตัวเก่าของเล่นตัวเก่า ใช้ด้วยกันได้หมดเลย ใครที่ต้องการอัปเกรด พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ แต่ในข้อดีก็คือข้อเสียเหมือนกัน คือในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ไอ้ช่วงเสาที่แบบห่างขนาดเนี้ย มันทำให้เราสามารถใช้คอยที่แบบประหลาดประหลาดทั้งหลายได้นะครับ คอยแปลกๆทั้งหลายได้ แต่ว่าในการโมลวดแบบ micro coil ปกติที่เราพันๆใช้กันในชีวิตประจำวันอ่ะ ผมว่าแบบนี้มันโอเคอยู่แล้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะให้ดู ขอหมุนแป๊บนะครับ ให้ดูขนาดของรูน็อตนะครับ ขอเอาไขควงตัว T ตัวเก่ามาเทียบแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ผมชอบตัวเก่าอย่างหนึ่งคือเครื่องมืออันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแล้วเยอะๆแล้วก็เท่านั้นนะใช่ไหมครับ ถูกไหม คือตัวใหม่ซะก็ได้ไขควงที่แปลกไปอีกอยู่ดี แกนพันลวด 20 มิลเฮ้ยไม่ใช่ 20 มิล 20 เบอร์ 20 หรือว่า 2 มิลของ Coil Master นะครับ เสียบได้ทั้งตัวเก่าทั้งตัวใหม่ แสดงว่ารูน็อตเนี่ยมัน same same แล้วครับ คือเหลือๆหลวมๆเลยนะครับ ขยับได้แบบเยอะแยะมากมาย เห็นบางช่องฝรั่งนะครับ เขาบอกว่าเป็นรูน็อตขนาด 2 คูณ 3 มิลนะครับ ก็ใหญ่อลังการจริงๆครับ โอเค ผมลืมอะไรไหม ไม่น่าจะลืมนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่พี่ที่ช่อง hr_jk ว่านะครับ ในเสาเนี่ย คือถ้ามันจะพังก็พังไอ้ตรงนี้นะครับ ทั้งคู่นะครับ ดังนั้นตอนใช้ก็ควรจะระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปซนแบบริปทิปเปอร์เขาให้มากนะครับ แต่ว่าคนซนๆอย่างนั้นลองมันก็ทำให้เราอุ่นใจใช่ไหมครับว่าเมื่อเราใช้เนี่ยมันจะโอเค โอเค ผมขอไปใส่ลวด ใส่คอย ใส่สำลีแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาลองดู feel ดูดกันนะครับ ครับผมก็ใช้ลวดแคนตอนนะครับ 22 เกจหรือว่าประมาณ 0.6 นะครับ รีบแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ค่าโอห์ม 0.3 นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่สำลีแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันครับ โอเคครับ ก็ใส่สำลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Scottish Roll Wicking ในแบบของผมนะครับ Full Code ผมจะให้ดูว่ามันใส่ง่ายไม่ง่ายนะครับ อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ชิลมาก เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ถึงตัว ดริปทิปอะครับ ดริปทิป 2 ตัวที่เป็นเดลรินอะ จริงๆแล้วไม่ได้เป็น O-ring นะครับ เป็นเกลียวนะครับ ดริปทิปที่ให้มาทั้งหมด 3 ตัว ตัวที่หมุนใส่ ตัวใหญ่ 2 ตัว ตัวใหญ่ตัวที่อยู่ในกล่องมาเลย แล้วก็ตัวที่ลู่ๆ 2 ตัวนั้นเป็น เกลียวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัวเล็กนั่นเป็น O-ring ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าไว้ใช้กับ Drip Tip Adapter นะครับ ระหว่างที่แก้ไขคำผิด Amazing สุดๆครับ ผมใส่สำลีเสร็จแล้วครับ โอ้ ไม่มีพาดรูลม ด้วยครับ ใส่ครั้งแรกนะครับเนี่ย <laughs> ดูเอาแล้วกันครับว่ามันง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวผมขอเป่านะครับ โอ้ย โอเค ทีนี้ก็ช่วงเวลาแห่งการรอคอย เฮ้ยมันมีน้ำยาปะเนี่ย โอ้ย แป๊บนะครับ ไฟผม ที่อยากให้ดูตรงนี้ครับ นี่แหละ วันนี้จะไม่ลืม burn น้ำยานะครับ จะไม่ลืม burn สำลีเหมือนคลิปอะโวคาโดนะครับ แต่งงจริงครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะลวดน้องเขาหรือเปล่าทำไมแบบไม่มีกลิ่น ประหลาดของสำลีเลย อ๋อ นี่ผมเจอจุดเสียอีกข้อนึงนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นจุดเสียหรือเปล่า เฮ้ย มันได้นี่หว่า คือตอนแรกผมคิดว่า เดี๋ยวผมให้ดูครับ ตรงกลางเนี่ยครับ เจ้าเสา plus แบบใหม่ของเขาเนี่ยนะครับ คือมันยกสูงขึ้นมาใช่ไหมครับ เพราะว่า แบบเก่ามันจะลึกลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับ คือตอนหยดน้ำยาเนี่ยมันก็จะลงไปข้างล่าง แต่อันนี้เนี่ย พอหยดน้ำยาแล้ว มุมกล้องไม่เอื้อเลย ผมหยดตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ คือมันกลายว่ามันไปอยู่ที่คอย แต่ว่านั่นหมายความว่าคือคุณต้องบิ้วแบบผมนะครับ คือนี่ผมบิ้วแบบชิดๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่แบบโอ้โหผม over drip ละ เกินไป เดี๋ยวผมขอ burn ก่อน ว้าวฟูฟ่อง แค้นจากเมื่อวานที่ลืม burn หรือเปล่าเนี่ย ทีนี้ ผมขอลอง นี่นะครับตัวนี้นะครับที่ผมพูดถึงนะครับ เป็นเกลียวนะครับนี่ตัวเก่านะครับ ผมขอลองกับ เจ้า ดริปทิปเจ้า top cap ของตัวเก่านะครับ Tsunami 24 Glass Window นะครับ ตัวที่รีวิวคือ Tsunami 24 Plus นะครับ มันเป็นข้อเสียที่ชาวบ้าน ฝรั่งบ่นกันนะครับคือตอน โหเป๊ะโคตร คือตอนใส่เนี่ย ผมว่าทำดีขึ้นนะครับ โอริงแบบลงแบบ ไม่แน่นเหมือนตัวเก่าครับ ใช้ด้วยกันได้เวอร์เดี๋ยวผมลองสลับให้ดูเลยนะครับขอลองตัวนี้ก่อนนะครับ ขอเพิ่มไฟนิดครับ สารภาพว่าหยิบลวดตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่า มันใหญ่ดีครับ ทีครับ ดังนั้นข้อดีนะครับ คือถ้า คุณใช้ โอ้โหน้ำยาแห้งอย่างไว คุณมีตัวเก่าเหมือนผมเนี่ย ซื้อซะคนละสี เหมือนคุณ คือคุณมีอะไหล่อะครับแล้วคุณสามารถเปลี่ยนฟิลได้เลย หรือว่าถ้าใครที่แบบ หลบแฟนซื้ออะไรเงี้ยนะครับ ก็ ซื้อสีเดิมครับ งงแน่ครับเขาคงคิดว่าอะตอมตัวเดิมนะครับ โอ้ยเลอะเทอะไปหมด มันลงง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ผมขอเช็ดนิดนึงนะครับ ซกมกซกมกเช็ดที่เสื้อเลยแล้วกัน ดริปทิปนะครับเปลี่ยนดริปทิปนะครับ ผมว่าหลักใหญ่ใจความอ่ะ คือ การใช้ รูลมให้สัมพันธ์กับดริปทิปนะครับดังนั้นในการที่เขาให้มาหลายๆแบบเนี่ยมันเอื้อกับเรามากเลยนะครับ คือถ้าคุณเปิดสุดคุณก็ใช้ดริปทิป wide bore อย่างนี้นะครับ เฮ้ย สำลัก ทีนี้ ผมขอลองตัวนี้ครับตัวแปลงดริปทิปตัวแปลงดริปทิป คือ ตัวเก่าเนี่ยผมไม่ชอบเจ้าตัวแปลงดริปทิปเขาเลยครับ ตอนผมใช้โคป้าดริปทิปแล้วแบบ แล้วดูดแล้วรู้สึกเหมือนมันไม่แน่นนะครับ แต่ตัวนี้ต้องลองนะครับไม่แน่ใจว่าเขาปรับปรุงมาหรือยังเพราะว่าเคยเห็น channel ฝรั่งบาง channel ก็พูดถึงบ่นเหมือนกันนะครับคือดูดไปนี่แบบ คือมันเป็นอย่างนี้นะครับให้ดูอันนี้จะชัดกว่า เป็นโลหะกับเป็นเดลรินนะครับ แล้วพอดูดไปมันแยกร่างได้เลยครับพอมันร้อนๆนะครับ โอ้ยไม่ได้ทาอะไรสักอย่างมันจะนานแน่ๆเลยคลิปนี้ จริงๆมันน่าจะเป็นอะตอมที่ใช้เวลานิดเดียวเพราะว่า ผมใช้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ โอเค ไม่ล้นนะครับคนถ่าย ผมขอปรับรูลมก่อน เฮ้ย รูลมปรับได้ smooth กว่าตัวเก่าเยอะเลยครับตัวเก่าแข็งมากเลย ตัวนี้แบบ ไม่แน่ใจว่าเขาปรับสงสัยเขาจะเปลี่ยน O-ring มานะครับ คือมัน smooth มากเลยเนี่ยพอผมใช้โคป้าดริปทิปผมก็จะใช้ รูลมเล็กๆแบบนี้เลยครับ ด้านไหนจะเห็นโอเคด้านนี้ สายกลิ่นจางๆครับสำหรับผมแบบนี้ ลืมลดไฟ คือทุกอย่างควรจะสัมพันธ์กันนะครับ รูลมไฟดริปทิป อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับซึ่งเจ้าสึนามิเนี่ย มัน work ตรงนี้ครับคือเขาให้มาเยอะ เราสามารถเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน feel ได้หลายหลายแบบนะครับเหมือนเรามีอะตอมหลายตัวนะครับ โอ้ย สงสัยจะดังก็คราวนี้ครับ เอาเข้าปอดครับ ซ้อมไว้แบบ mouth to lung นะครับ โอเค เอ้ยผมถูกใจมากเลยครับตัวเนี้ย เดี๋ยวผมขอลอง โคป้าดริปเอ้ย Competition Cap นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนครับ ไม่มีหลุดนะครับ พอดีพอดีครับเอาออกก็ง่าย แล้วก็ไม่หลุดนะครับ เยี่ยมเนาะ โอเคด้านนี้เนาะถึงจะเห็นคำว่าสึนามิ โอเคครับเมื่อกี้กล้องตัดไปนะครับ ข้อดีของการใช้คือแบบนี้นะครับ หยดไปโลด ส่องๆเอานิดนะครับว่ามันล้นหรือเปล่าแต่ว่า ข้อเสีย ของการใช้เจ้าCompetition Cap แคปแก้วแบบนี้คือ รูลมปรับไม่ได้นะครับ มุมนี้เนาะถึงจะเห็น ผมหลงรักมากครับ แคปแก้วสัมผัสมันเยี่ยมจริงๆ แบบนี้สิจริตของผมหน่อย ผมจะบอกว่าการเลือกซื้ออะตอมอ่ะ ส่วนหนึ่งผมชอบ สึนามิมากๆเพราะว่า คือ มันมีแค่นี้ครับ มีแค่ deck มี top cap แล้วก็มี ดริปทิป แล้วก็ให้ drip tip มาหลากหลาย คือเปลี่ยน feel ได้แบบ สบายครับ แบบ chill อะครับ แล้วที่สำคัญคือ ผมว่าเป็นที่นิยม Trinity เขาเลยทำCompetition Cap เนี้ยมา คือถ้าไม่นิยมเขาก็ไม่รู้จะไปขายใครใช่ไหมครับ อันนี้เป็นที่นิยม หาของเล่นเสริมง่ายแล้ว feel มันเยี่ยมครับ เปลี่ยนคืนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเล่นแต่อันนี้ ขอหยดอีกหน่อยแล้วกันครับ นี่การหยดคือถ้าคุณใช้ top cap เดิมๆนะครับ ผมว่าการหยดมันก็ชิลขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าคุณแค่เปิดแล้วเปิดมันง่ายกว่าเดิมครับของเดิมนี่ปัญหาคือ ตอนเปิดตอนปิดอะไรมันใส่ยากครับตัวนี้เข้าใจว่าน่าจะเปลี่ยน O-ring มาเรียบร้อยนะครับคือแบบ ง่ายมากครับ การใส่การถอดอะไรเขาง่ายเหลือเกิน แล้วตอนนี้ ว่า ผมไม่เคยทำได้นะครับเนี่ย อย่างนี้นะครับ น่าจะครบใช่ไหมครับ คือผมดึงจากตัวนี้ได้เลยอะครับ ผมดึงจากดริปทิปขึ้นมาได้เลยอะครับ คือความแน่นของมันก็โอเคนี่ มันก็มีนี่ โอ้ยนี่เมื่อกี้ผมดันดริปทิปไม่แน่นด้วยซ้ำนะครับเนี่ย เออว่ะ คือโดยที่ถ้าเป็นตัวเก่านะครับ คือมันจะแยกร่างออกมาเลยครับ ตัวโลหะจะแยกร่างออกมาพร้อมกับดริปทิป แล้วเกลียวก็ยังคาอยู่ แต่ตัวเนี้ย ไม่ใช่แล้วครับ มันนิ่งขึ้นเยอะเลย recommend ครับ <laughs> ตัวนี้ คือถ้าใครมองหาอะตอมหยดสูบอยู่นะครับ แล้วโอเคกับรูลมล่าง และราคาประมาณนี้ วัสดุงานประกอบ GeekVape ยอดเยี่ยมครับ อันนี้จริงๆสารภาพนะครับ GeekVape ไม่ส่งให้ผมก็ซื้อครับ เป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ ผมลองปรับรูลมอีกที การปรับรูลมนี่แบบ smooth มากเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่านี่มันแข็งมากเลย ทั้งๆที่นี่ผมไม่ได้ทาน้ำยาเยอะเลยนะครับเนี่ย คือรูลมไฟ ดริปทิปอะไรอย่างที่บอกนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ แต่เขามีมาให้คุณเลือกหลากหลายอยู่แล้ว มันเป็นข้อดีมากๆเลย เชียร์ครับตัวนี้ recommend โอ้ยโอเคครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดไลค์ที่แฟนเพจ แล้วก็กด Follow ที่ Instagram ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ